เมย์พิชญ์นาฏเฉลยแล้วถูกเซอร์ไพรส์แต่ทำไมใส่ชุดนี้ตอนไฮโซบิ๊กขอแต่งงาน ขึ้นแท่นว่าที่เจ้าสาวป้ายแดงคนต่อไปค่ะสำหรับนางร้ายคนสวยเมย์พิชญ์นาฏสาขากรเจ้าของแฮชแท็กก็ว่าจะไม่รักและไฮโซบิ๊กทายาทนักธุรกิจที่ทั้งสองคนกำลังจะมีแผนวิวาห์ใหญ่ในช่วงปลายปี 2566 นี้หลังจากที่ทั้งคู่คบหาดูใจกันมานาน 4 ปีค่ะล่าสุดเมื่อวันที่ 12 ตุลาคม 2566 ไฮโซบิ๊กหวานใจของสาวเมย์ก็ได้จัดเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแฟนสาวแต่งงานท่ามกลางเพื่อนคนสนิททั้งในวงการและนอกวงการมาร่วมเป็นสักขีพยานกับโมเมนต์สำคัญของทั้งคู่ไม่ว่าจะเป็นวุ้นเส้นและก็แป้งออนจิราค่ะและทางด้านของว่าที่เจ้าสาวก็ได้ออกมาโพสต์เขียนเล่าบรรยากาศสุดชื่นมื่นนาทีที่ถูกขอแต่งงานไว้ในอินสตาแกรมส่วนตัวโดยระบุข้อความไว้ว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ยุ่งมากๆจนไม่ได้เอะใจอะไรเช้ามีถ่ายปกหนังสือก็เลยได้แต่งหน้าสวยและ fierce ก็มาดูแลที่กองแถมเอาชุดเดรสสีขาวมาฝากถามว่าวันนี้พี่มีไปไหนต่อที่ไหนไหมช่วยเอาไปใส่รีวิวให้หน่อยในใจคิดว่าวันนี้เป็นวันครบรอบ4 ปีพอดีและตอนเย็นแฟนจะพาไปดินเนอร์ก็เลยเอามาใส่ซะเลยกะจะใส่สวยๆไปดินเนอร์กัน2คนสุดท้ายก็เป็นอย่างที่เห็นขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่มาเซอร์ไพรส์มาแอบมารอทั้งร้อนทั้งยุงมากันเยอะมากช็อกมากสุดท้ายนี้ขอบคุณคุณแฟนที่ทำให้วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่มีความหมายและมีความสุขที่สุด Happy Anniversary ค่ะ #ก็ว่าจะไม่รักครบ4 ปีแล้วนะและอีก2 เดือนแต่งงานละค่ะขอบคุณทีมงานลูกรักด้วยนะคะเซอร์ไพรส์มากประทับใจมาก อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ